ไม่ร้องไม่เอาแค่นี้พอ
โทรเป็นไร เป็นไรลูกโทรเป็นไรครับ เป็นไร โทรเป็นไร บอกแม่แม่แม่จัดการให้แม่จัดการให้ โอ้ โทรเป็นไรโทรเป็นไรมานี่มา เป็นไรครับโอ้เป็นอะไรเป็นอะไร โทรเป็นไรครับเป็นไรเป็นไรบอกแม่ก่อน เป็นอะไรครับ โทรเป็นไรบอกก่อน บอกก่อนครับโทรเป็นอะไร เล่าให้แม่ฟังหน่อย เป็นอะไร
เสียใจ
เสียใจเหรอเสียใจเรื่องอะไรใครทำโทร พ่อเหรอพ่อทำอะไรครับ พ่อทำอะไรโทร พ่อทำอะไรครับ โทรครับ แม่ไม่บอก แม่รักโทรนะ